สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ และข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด รัฐบาลอัดคนละครึ่งเฟส 6 ช็อปช่วยชาติ เติมเงินบัตรคนจน แจกแพ็กเกจลงทุน 18 ตุลาคม 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้สัมภาษณ์ถึงมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีว่า เช่นโครงการช็อปช่วยชาติ คนละครึ่งเฟส 6 ซึ่งกระทรวงการคลังพิจารณาอยู่และอยู่ในลิสต์แล้วทั้งหมด โดยแหล่งเงินจะมาจากงบประมาณที่มาจากงบกลางส่วนหนึ่งของเงินที่กู้ที่ยังเหลืออยู่ นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่า หลักการคือกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปี ซึ่งขณะนี้ดัชนีทางเศรษฐกิจไปด้วยตัวเองอยู่ในทิศทางที่ดี แต่เรานั้นไม่ประมาท และในช่วงสิ้นปีเป็นโอกาสที่ดีประกอบกับสัญญาณเศรษฐกิจดีขึ้น ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.มั่นใจว่า GDP ปี 65 จะมากกว่า 3% และรัฐบาลมั่นใจว่า GDP ปีนี้ 3 บวก ซึ่งดีกว่าที่คาดไว้ตามเป้าหมาย ปลายปีเป็นช่วงที่จะกระตุ้นให้มีการใช้จ่าย เพราะการอุปโภคบริโภคเป็นปัจจัยสำคัญในยามนี้ โดยจะนำแพ็กเกจเข้าครม.เห็นชอบให้ได้เร็วที่สุด คาดว่าราวกลางเดือนพฤศจิกายน พร้อมกับของขวัญปีใหม่ นายสุพัฒนพงษ์กล่าว ทั้งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบงบกลางปี 66 วงเงิน 300 ล้านบาท เพื่อขยายระยะเวลาช่วยเหลือราคาค่าแก๊สหุงต้มหรือ LPG สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะครบกำหนดในเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม 2565 ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าสำหรับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยปลายปีกำลังดูอยู่ โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือค่าไฟฟ้าโดยการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีผลช่วงต้นปี สัปดาห์หน้าจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่าสำหรับมาตรการการเยียวยาผู้ประสบภัยอุทกภัยในส่วนของกระทรวงการคลังเช่นมาตรการผ่อนปรนเรื่องของหนี้สินโดยจะรวบรวมเป็นแพ็กเกจกับมาตรการเยียวยาน้ำท่วม มาตรการเยียวยาท่านนายกนะสั่งให้มีการคำนวณมากี่ครัวเรือนมาตรการจะเป็นอย่างไร มหาดไทยลงพื้นที่ตามขั้นตอนยังไงซึ่งเป็นขั้นตอนที่เคยทำสมัยน้ำท่วมปี 54 และปี 60 ซึ่งไม่ควรจะเยียวยาต่ำกว่า 3,000 บาทต่อครัวเรือน นอกจากนี้จะให้อาชีวะเข้าไปสำรวจที่พักอาศัยก่อนที่จะเข้าไปเพื่อความปลอดภัย ความคืบหน้าล่าสุด เช็คเงินค่าน้ำค่าไฟบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน 18 ตุลาคม 2565 กดเงินสดได้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเดือนตุลาคม โอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุด โดยกรมบัญชีกลาง โอนเงินค่าน้ำค่าไฟ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกวันที่ 18 ของเดือน เข้าบัญชีวันที่ 18 ตุลาคม 2565 สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ เช็คไทม์ไลน์วันโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนตุลาคม 2565 ดังนี้ ซึ่งล่าสุด มติครม.ขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปาค่าไฟให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงเดือนเมษายน 2566 ผู้มีสิทธิ์ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟฟรีนาน 7 เดือนเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนลดค่าน้ำค่าไฟได้ตั้งแต่วันนี้ 18 ตุลาคม 2565 เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ได้แก่ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน วงเล็บสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน วงเล็บสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง วงเงินดังกล่าวสามารถใช้ชำระค่าซื้อสินค้าหรือบริการผ่านเครื่องชำระอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่อง EDC แอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐที่ร้านธงฟ้าประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านค้าประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองรวมทั้งสามารถถอนเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยหรือสาขาของธนาคารกรุงไทยสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านใดที่ไม่ประสงค์จะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถส่งคืนได้ที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัด 76 จังหวัดทั่วประเทศและสามารถติดตามข่าวสารกรมบัญชีกลางได้จากทางช่องทางต่างๆของกรมบัญชีกลางเช่น Facebook YouTube Instagram Twitter และ CGD Application หรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 02 109 2345 และ Call Center กรมบัญชีกลาง 022 70 6400 ในวันและเวลาราชการ ความคืบหน้าล่าสุด บัตรคนจนมีเงินโอนเข้า บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเงินเข้ารายการไหนบ้างมาดูกันเลยครับ1 ตุลาคมบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเงินเข้าเช็คสิทธิ์ค่าใช้จ่ายได้อะไรบ้างพร้อมตรวจสอบไทม์ไลน์เดือนตุลาคม 2565 ได้รับเงินช่วยเหลือเท่าไหร่ ถึงแม้จะมีการเปิดลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อย ลงทะเบียนบัตรคนจนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2565 แต่ด้านของกรมบัญชีกลางยังมีการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรรายเก่าจำนวน 13.45 ล้านคน โดยผู้ถือบัตรรายเก่ายังคงสามารถใช้สิทธิ์ได้จนกว่าทางกระทรวงการคลังจะประกาศยกเลิกใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมหลังจากที่มีการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่และประกาศผลผู้ผ่านเกณฑ์พร้อมทั้งยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นซึ่งคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2566 ทั้งนี้สำหรับการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนประจำเดือนตุลาคม 2565 ผู้ถือบัตรรายเก่าจะได้รับค่าอะไรบ้างเงินเข้าวันไหนและสามารถกดเป็นเงินสดได้หรือไม่เช็คไทม์ไลน์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังนี้ 1 ตุลาคม 2565 วงเล็บไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้ จะได้วงเงินการซื้อสินค้า 200 หรือ 300 บาทต่อเดือน ถัดมาจะเป็นค่าก๊าซหุงต้มจำนวน 100 บาท วงเล็บเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2565 ถัดมาจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วยค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือนค่าโดยสารรถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า MRT BTS ARL และขสมก. 500 บาทต่อเดือนวงเล็บสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ถัดมาจะเป็นวันที่ 18 ตุลาคม วงเล็บสามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้จะเป็นค่าไฟฟ้า กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน 3 เดือนให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน กรณีใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือนให้ใช้สิทธิ์ตามกรณีนี้ในวงเงิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีที่ใช้วงเงิน ที่กำหนดผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นผู้รับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมด ถัดมาจะเป็นค่าน้ำประปากรณีที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทจะได้เงินสนับสนุนค่าน้ำประปาในวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ถัดมาจะเป็นกรณีใช้น้ำประปาเกิน 315 บาทผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะเป็นผู้รับภาระในการชำระค่าน้ำประปาทั้งหมด หมายเหตุครม.อนุมัติต่ออายุค่าน้ำและค่าไฟฟ้าออกไปอีก 7 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนเมษายน 2566 ถัดมาวันที่ 22 ตุลาคม 2565 สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ ผู้มีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการวงเล็บ บัญชีธนาคาร และอปท.จำนวน 800 บาท เปิดหลักเกณฑ์เงินเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วม ในส่วนของเกษตรกรนั้น จะช่วยเหลือตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ อาทิเช่น ข้าว 1,340 บาทต่อไร่ พืชไร่และพืชผัก 1,980 บาทต่อไร่ ไม้ผล ไม้ยืนต้น และอื่นๆ 4,048 บาทต่อไร่ ด้านประมง สัตว์น้ำ ได้แก่ ปลาทุกชนิดหรือสัตว์น้ำอื่น ไร่ละ 4,682 บาท ส่วนกุ้งหอยทะเล ไร่ละ 11,780 บาท โดยจะช่วยเหลือไม่เกินรายละ 5 ไร่ ส่วนการเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชัง บ่อซีเมนต์ช่วยเหลือตารางเมตรละ 368 บาท ไม่เกินรายละ 80 ตารางเมตร ส่วนด้านปศุสัตว์ได้แก่ โค ตัวละ 13,000 บาทถึง 35,000 บาท กระบือ ตัวละ 15,000 บาทถึง 39,000 บาท รายละไม่เกิน 5 ตัว ส่วนสุกรนั้น ตัวละ 1,500 บาทถึง 3,000 บาท แพะและแกะตัวละ 1,500 บาทถึง 3,000 บาท รายละไม่เกิน 10 ตัว ทั้งนี้ให้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินแล้ว